สวัสดีครับ Rang DIY ครับผมสำหรับใครที่ลง Windows เสร็จนะครับ แล้วหา My Computer แล้วก็ Control Panel แล้วก็ตัวถังขยะนะครับ แล้วก็ตัว Network ไม่เจอนะครับ ตรงหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาแล้วก็เอาออกมาหน้าด้านหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับ Windows นะครับที่เราลงใหม่นะครับ มันจะแถมมาแค่นะครับ จะให้เห็นแค่ตัวนี้นะครับถังขยะนะครับ จะมีแค่ถังขยะแล้วก็เป็นหน้าเปล่าๆนะครับ แล้วถ้าเผื่อว่าเราอยากใช้นะครับ My Computer นะครับ เข้า My Computer หรือจะเป็น Document นะครับผมแล้วก็ Control Panel มันหายไปไหนนะครับ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงหน้าจอเลยนะครับ หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ Personalize โอ้ภาษาอังกฤษพูดยากจัง รอแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้เห็นคำว่าทีมไหมครับ อ่า คลิกที่ทีมครับผม อ่า เห็นไหมครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ อันนี้ Windows สิบนะครับผม Relate นะครับ Setting เห็นคำว่า Desktop Icon Setting ไหมครับ คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ ทีนี้เราอยากได้อะไรมาไว้หน้าจอนะครับ Desktop ของเราก็คลิกกันเลยครับ My Computer User File ก็คือเหมือน Document นะครับ Document นะครับ แล้วก็ Network นะครับ ก็คือสำหรับใครที่ต่อ Network ต่อ LAN นะครับผม หรือ Control Panel สามารถออกมาได้ทั้งหมดเลย ติ๊กเสร็จนะครับ กด Apply แล้วก็คลิกโอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง Rang DIY ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้ครับ ถ้าเผื่อว่าใครบอกว่า โอเคนะครับ ก็ฝากพิมพ์ แปดแปดแปด ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม